สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมผมแบล็กปกรณ์เองนะครับ วันนี้จะมาทำประวัติเรือบรรทุกเครื่องบินไทโฮนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยนะครับ และถ้าหากข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เรือบรรทุกเครื่องบินไทโฮ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินหุ้มเกราะเหล็กของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น เธอถูกวางกระดูกงูเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด สร้างขึ้นในอู่ต่อเรือคาวาซากิที่โกเบ และปล่อยลงน้ำหรือวันเกิดของเธอนั้นในวันที่ เจ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม และได้เข้าประจำการเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ระวางขับน้ำของเธออยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ ตัน ยาว สองร้อยหกสิบจุดหก เมตร กว้าง ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ เมตร ความเร็วสูงสุด สามสิบสามจุดสาม นอต และที่บอกว่าเธอนั้นเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินหุ้มเกราะ ก็เพราะว่าเธอนั้นมีเกราะหนาถึง หก นิ้ว ดาดฟ้าของเธอนั้นมีเกราะถึง สามจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งตัวเรือของเธอนั้นส่วนมากหุ้มแต่เกราะหนา แต่ก็มีข้อเสียอีกเช่นกันคือ การระบายอากาศของไทโฮนั้นทำได้แย่มากเป็นต้น และตัวเธอสามารถบรรทุกเครื่องบินได้สูงสุด หกสิบห้า ลำ หลังจากที่เข้าประจำการแล้ว ตัวเธอนั้นก็ได้ทดสอบการเดินเรืออยู่หลายสัปดาห์ เธอนั้นถูกส่งไปยังสิงคโปร์ และไปถึงที่นั่นในวันที่ ห้า เมษายน จากนั้นเธอถูกย้ายมาที่ลิงกาลอส ซึ่งเป็นที่จอดเรือนอกเกาะสุมาตรา และเธอนั้นก็ได้เข้าร่วมกับเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำคือ โชคาคุและซุยคาคุ และต่อไปนี้จะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของเธอในยุทธการฟิลิปปินส์ จนมาถึงในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ขณะที่เธอกำลังออกรบในยุทธการฟิลิปปินส์ ในเวลา เจ็ดโมงสี่สิบห้า นาที เรือดำน้ำของสหรัฐ ยู เอส เอส อับราคอน ได้ยิงตอร์ปิโดไปทั้งหมด หก ลูก มุ่งหน้าใส่ไทโฮทันที ขณะที่นักบินของไทโฮนั้นกำลังกลับมา นักบินคนหนึ่งที่ชื่อว่า ซากิโอะ โคมัตสึ จึงตัดสินใจคามิคาเซ่ใส่ตอร์ปิโดทันที และเขาก็ได้พลีชีพตายพร้อมกับตอร์ปิโดลูกนั้นทันที ทุกคนที่ได้เห็นนั้นต่างโศกเศร้าเสียใจมาก แต่เสียใจกันได้ไม่นาน เมื่อตอร์ปิโดอีกลูกหนึ่งมุ่งหน้าใส่ไทโฮอย่างจัง บริเวณทางกาบขวาเรือ ทำให้เกิดความเสียหายบริเวณท่อส่งน้ำมันเครื่องบิน และเกิดเพลิงไหม้และยากที่จะควบคุมได้ บวกกับเกิดแก๊สไปทั่วลำเรือ แน่นอนว่าการระบายของไทโฮนั้นทำได้แย่มาก อีกอย่างเลยคือลูกเรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นด้อยประสบการณ์ และต่อมาเรือลำนี้ก็ได้เกิดการระเบิดแบบลูกโซ่ จนไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป และในที่สุดไทโฮ เธอได้จมลงในเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาที หลังจากที่เข้าประจำการมาได้แค่ สาม เดือนเท่านั้น และเธอนั้นได้ฆ่าชีวิตลูกเรือไปมากถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คน จากจำนวนลูกเรือ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คน ปิดฉากนกฟีนิกซ์แห่งกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น ไทโฮ